เปิด ห้าโตครับ
ครับ
แม่คูณเงินครับ
แม่คูณเงิน
ครับ
เป็นแม่ลูกลูกแม่เนาะ
ลูกแม่ครับผมแม่ผู้ผาครับ
แม่
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้า
ท้องเบิ่มพันล้านเจ็ดเดือนครับ
ครับนุ่มเราเริ่มนั่นแล้วตัวนะ
เริ่มเริ่มลงแล้วครับจิ้มบวมแล้วครับ
ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาทั้งหนองบัวไอ้ทั้งอุดรเนาะพ่อ
ครับผม
อุดรจากไปจังใดหลงทางมื้อนี้ เขาเขาอยู่กับคุณพ่ออย่างครับ
พ่อเอกครับ
ครับอยู่บ้านใดก่อนคุณพ่อ
บ้านน้องน้องน้องใสครับ
บ้านหนองใส
ครับ
มันเป็นตำบลใดพ่อ
ตำบลหนองนาค่ำครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
โอ้ตำบลหนอง ตำบลหนองนาคำติ
ครับผม
โอ้ตำบลหนองนาคำ
อำเภอเมือง
อำอำเภอเมือง จังหวัดอุดร
อุดรธานี ครับผม
ครับพ่อเราเลี้ยงหลายตัวมื้อนี้เราสิเปิดแบ่งปัน ถึงราคาเกษตรกรถึงราคา สายพัฒนามื้อนี้สิเปิดจากตัวครับพ่อ
เปิด ห้าโตครับ
ครับเปิดหาตัวเนาะหลายหลายตัวเติบอยู่พี่น้องเบิ่งเอามักคมใดก็โทรมาหาพ่อเรา
ครับ ครับผม
มาเบิ่งแม่แรกแม่แรกแล้วชื่อว่าแม่หยังพ่อ
แม่คูณเงินครับ
แม่คูณเงิน
ครับ
เป็นแม่ลูกลูกแม่เนาะ
ลูกแม่ครับผม
ลูกตัวแม่ มาเบิ่งรายละเอียดตัวแม่แล้วก่อน แล้วเป็นสายใดพ่อ
สายอีสานบ้านเฮาเนี่ยนะครับ
ครับแต่ว่าคอเราสามอ่องผมได้พี่น้อง
ครับ
คอสามอ่อง เราได้ลูกจากตัวแล้วหรือพ่อ
ลูกน่าจะโตที่สี่ในท้องนะครับ
ครับตัวที่สี่ในท้อง
ครับ
ตอนนี้เราท้องกับตัวใดพ่อ
ท้องยกมงคลครับ
หยกมงคล
ได้สี่เดือนแล้วครับ
ครับได้สี่เดือน
ประกันท้องแล้วครับประกันท้อง
ครับประกันท้องเนาะ
ครับผม
เอ่อความสูงเราเท่าไหร่ครับพ่อ
ร้อยสามหาสามหกเนี่ยนะครับวัดวัดดุด
ครับร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบหก
ครับ
หางลำงามงามพี่น้อง ผมมีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่มีครับบ่มีครับ
ครับนุ่มสีเต่าแข้งขา ไปทั้งใดก็จื้นเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ฝนตกดีดี แต่ว่าหางเรานี่ปัน ไม่กวด ให้สวย พ่อเรารับประกันท้อง ในท้องนี่มีเอกสารเนาะพ่อ
มีมีทั้งมีทั้งไอ้ลูกตัวเมีย
ตัวลูกตัวเมียนี่ก็มีตัวในท้องนี่ก็มี
ครับ ลูกตัวตัวเมียนี่ลูกเอ่อเพิ่มโชคครับ
ครับ ได้จากเดือนแล้วครับพ่อลูกสาวเพิ่น
ได้เข้าเดือนที่เจ็ดนะครับ
เดือนที่เกียรติแล้ว ตัวเอกสารอยู่น้ำพ่อของตัวใดครับ
ตัวในท้องครับลูกหยกมงคลครับ
โอ้ตัวตัวนี้อยู่ติดรถไป
ติดรถไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งส่งมาให้ครับ
ครับมีเอกสารเบิดสุดตัวทั้งตัวนี้เด้อพี่น้อง ตัวนี้ได้เกียรติเดือนแล้วสวย อันนี้หยกมงคลอยู่ในท้องซื้อสองได้สามเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับลูกสาวเราก็หู้หู้
ขวัญตกสวงน้ำเลยครับ
ครับควรควรดีเนาะพ่อไอ้ความสูงอายุประมาณ
ครับผม ร้อยสิบแปดสิบเก้านี่นะครับ
ครับ
มาดีครับตัวนี้สีเก่งก็แม่อยู่ครับ
ของคอ ไว้ได้เกียรติเตียนเลยซ้ำนี่ก็สุดถือว่าสุดยอดแล้ว ที่สำคัญมีเอกสารครบพร้อม แม่ลูก ซื้อสองได้สามนี่เปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันครับ
กับราคากับพอฟังเด้อพี่น้อง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ต่อรองได้สันพอละว่า
ครับ มีราคาเอาในใจอยู่ครับ
ครับ เป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้องมันเป็นกล้วยอ่างใหญ่อยู่ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
สี่สองหก
สี่สองหก
ห้าห้าเก้าหนึ่งครับ
ห้าห้าเก้าหนึ่ง พ่อยังก่อนล่ะ
พ่อเอกครับ
พ่อเอ็ดเนาะ
ครับ
สนใจก็โทรมาหาพ่อเราได้ ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยพี่น้องครับมาพ่อกับตัวที่สองเป็นสาวน้อย สาวน้อยนี่ชื่อว่าจังไดพ่อ
ชื่อว่าคุณทรัพย์ครับ
คูณทรัพย์คูณทรัพย์เนาะ
คุณทรัพย์ครับ
ครับ ความสูงแล้วเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบ เป็น
เข้าเดือนที่เจ็ดนะครับเดือนนี้
ครับเขาเดือนที่เกียรติแล้วเป็นลูกสาวของเงินนี่อย่างก็บอก
ลูกสาวยกยกมงคลครับ
ลูกสาวหยกมงคลแข้งขางามพี่น้อง
ครับ
ครับ ถ้ายืนแล้วก็มาตรฐานเข้าสนามได้เล็กแวะตัวนี้เนาะ
ครับได้เลย
วันแล้วก็ดี
วันตกสวง
ครับ
สวยตัวนี้
ขี่แล้วก็สีงามๆพี่น้อง
ตกน้ำเลี้ยงเฉยๆครับ
ตกงามเลี้ยง มีขวัญคัด มาลาบอกว่า
ครับผม
เฉียงเด้อพี่น้องไว้ตัวนี้ ไว้หูกับฟันน้ำ สมอยู่อยู่อุดรอยู่ตอนนี้
อ่าครับ ขนอ่อนยังหมดล้นเลยครับขนข้องข้อมา
ครับแล้วซื้อว่าอย่างใดก่อนครับพ่อ
คูณทรัพย์ครับแม่คูณทรัพย์
คูณทรัพย์
ครับ
คูณทรัพย์น้องคูณทรัพย์นี่สิเปิดราคาไปเท่าไหร่พ่อ
เปิดไปแปดหมื่นสองครับ
แปดหมื่นสองพัน
ครับ
เอกสารครบเนาะพ่อเนาะ
เอกสารครบครับใบหลอดครบครับ
เอกสารเราติดไปน้ำรถพี่น้องเอกสารใบหลอดครบ
กำลังส่งมาครับกำลังส่งมา
ครับกำลังส่งมา เดี๋ยวถ้าส่งมาทันก็สิได้ให้เราส่งไปทางไลน์
ครับ
หางเราก็งามงามพี่น้องบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
พอมีครับ ผู้พึ่งสวนเข้านะครับ
ครับเพิ่งเพิ่งแท้งดังใหม่ๆก็เลยเราก็เลยอั่นบ่ทันเป็นเสียกปานใด
ครับ
ครับราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้ครับได้หมดมือเลย
ต่อรองได้เบิดมื้อแล้วซั่นเราว่า
ตัวนี้คุ้มครับตัวนี้สายอนาคตครับผู้ใดมักปั้นครับ
อนาคตไปไกลอยู่ครับพี่น้อง
ไปไกลอยู่เลย
ครับสาวน้อย
สาวน้อยโครงสร้างดีครับกระดูกใหญ่ครับ
ครับ สนใจก็มาเบิ่งตัวจริงหรือสิโทรศัพท์มาสอบถามเราเบิ่งก่อนก็ได้
ครับ
คันมาบ่ถือก็หลงทางเด้อพี่น้องต้องสอบถามเส้นทางเราก่อน ครับไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ
ครับ
ครับปิดท้ายรายการสวยๆมื้อนี้พี่น้อง เราซื้อแม่หยังพ่อ
แม่ผู้ผาครับ
แม่ภูผาเนาะโอ้ควายตัวนี้บ่แม่นธรรมดาพี่น้องความสูงเราเท่าใดครับพ่อ
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้า เราได้ลูกจากตัวแล้วพ่อ
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองความสูงยังสิไปอีกเด้เนาะ
ครับ
เออกบเผาเราปั่นหางเผิงไงแข้งขา เราเป็นสายใดครับพ่อ
สายเราอุทัยเฮานี่นะครับ
เราอุทัย
ครับ
โอ้เราอุทัยนี่ควายใหญ่ ตอนนี้สถานะท้องแล้วเดี๋ยวพ่อ
ท้องเบิ่มพันล้านเจ็ดเดือนครับ
ครับนุ่มเราเริ่มนั่นแล้วตัวน่ะ
เริ่มเริ่มลงแล้วครับจิ้มบวมแล้วครับ
ครับ ตัวนี้รับประกันท้อง
รับประกันท้องครับ
ครับนุ่มทั้งหลังไอ้ซีออกนี่ มิมิสิรุ่นตัวแม่เนี่ยเนี่ยพ่อ
<laughs> ครับ
ซีออกจังซี่แต่วัน
แข้งขาดีครับ
ครับ ตัวนี้ก็บ่มีตำหนิเนาะพ่อ
บ่มีครับบ่มี
ท้ายเริ่มลงแน่แล้ว เอกสารครบเนาะพ่อ
ครบครับครบทุกอย่าง
ยังงามเลยพี่น้องเลย แขนหลังเราสวยแข้งขาเราก็ดี ขวัญเราก็ ดีสุดข้าง
ยาวปานรถไฟ
ครับยาวอัดหลัด คือพ่อละวานล่ะ หางกะลาม สูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่ครับพ่อ
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้า ยังสิสูงอีกอยู่ได้ในขั้นลูกตัวที่สอง
ครับ
ราคาเปิดไปเท่าไหร่พ่อเนี่ย
เปิดไปหกแสนห้าครับ
หกแสนห้าหมื่นเนาะ
ห้าหมื่นครับ
ครับคนสนใจก็มาเบิ่งตัวจริงน้ำเราก่อน ตัวนี้ท่องท่องตัวใดก่อนครับพ่อ
ท่องเบิ่มพันล้านครับ
ท่องเบิ่มพันล้านอย่างดี หน้าเขาเราก็งามงามพี่น้อง หกแสนห้าหมื่น ราคานี่ต่อได้ป่ะพ่อ
ต่อได้ครับต่อได้
ต่อได้คือเก่าสั่นเราว่า
ได้ลูกเบิ่มพันล้านตัวเดียวคุ้มครับ
ครับ หาเบิ่งยากเด้อพี่น้องเออว่าเข้าจังซี่ พอใครมี แต่ท้ายหลายจังหวัดอยู่จังเห็น <laughs> ครับตัวแถมไทย ยังงามเลย ครับกระสั้นเก่าไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ครับมาพ้อกับตัวสุดท้ายวันเป็นสาวน้อยคือกัน สาวน้อยตัวนี้ชื่อว่าอย่างไรพ่อ
น้องสตังครับ
น้องสตัง ความสูงเราก็ประมาณ
ร้อยยี่สิบยี่สิบเอ็ดนี่นะครับ
ร้อยยี่สิบยี่สิบเอ็ดเนาะ ได้จากเดือนแล้วหรือพ่อ
ได้สิบสองเดือนครับสิบสามเดือนเขาสิบสามเดือนนะครับ เกิดมันเกิดก่อนเกิดหลังใบอยู่
ครับ
เดือนเดือนกว่าปุ่นครับ
อ๋อ เป็นลูกสาวของ
เจ้าซันครับ
ของเจ้าสันเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็มีใบมีหลอดเนาะพ่อ
มีครับมีทุกอย่างครับ
มีใบมีหลอดแต่ว่ามันติดไปน้ำรถ พ่อ
มีมีอยู่ครับมีอยู่ครับอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ ใบหลอดครบเด้อพี่น้อง
ครับ
ลูกสาวของเจ้าสัน ขวัญเราก็ดีอยู่พี่น้อง เราได้จากเดือนแล้วก็พอ
เอ่อเขาเดือนที่สิบสามครับ
เดือนที่สิบสาม
ครับ
สาวน้อยบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่มีครับบ่มีครับ หางบ่ดอกครับ
ครับ นมซีเต้า อนาคตไปไกลอยู่พี่น้อง
ครับ
ต้องคอ ยังสวยเลยพี่น้องแข้งขาใหญ่ ผิวสีก็งาม สาวน้อยลูกลูกเจ้าสันติพ่อ
ครับผม
ก็เปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อแม่
เปิดไปอยู่แปดหมื่นสองครับ
พอกันเนาะ
ทอกันครับ
พอกันกับสาวน้อยตัวที่เลี้ยว
ครับ ครับ
แปดหมื่นสองพัน ครับ สนใจก็มาเบิ่งตัวจริงหรือว่าโทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดน้องพ่ออีกเทียนึงก็ได้
ครับผม
ครับเบอร์โทรศัพท์อีกจากรอบนะพ่อ
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
สี่สองหก
สี่สองหก
ห้าห้าเก้าหนึ่งครับ
ห้าห้าเก้าหนึ่ง ครับควายทุกตัวบ่มีตำหนิจักตัวแม่นบ่พ่อ
ครับบ่มีครับบ่มีหางดอก
เรารับประกันตำหนิ
รับประกันครับหางดอกเอามาขึ้นเลยครับ
ครับมักโคมใดมักตัวใดก็ ติดต่อกับพ่อ
ครับ
เออกับข้าวเรามีแล้วเด้อพี่น้องอ้นต้นอยู่ ไว้น้อยๆนึงก็ได้ แข้งขาดี ม้วนดี ถุงเท่าหนาลัง มีครบ ครับมักตัวใดโทรมาหาพ่อได้ สั่นเก่าไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ